ก็เป็นการเดินทางมาเรียนรู้เหมือนเดิมครับ พาคุณครูปทุมพรหรือคุณครูรตินทรเดินทางมาเมืองหลวงของมาเลเซียคือกัวลาลัมเปอร์ เพราะเมืองนี้เป็นอีกเมืองหนึ่งที่น่าสนใจมาก มีความหลากหลายของเชื้อชาติของวัฒนธรรมของศาสนารวมกันอยู่ในเมืองเมืองเดียว หรือในประเทศประเทศนี้ครับ ก็ตั้งใจจะมาดูการอยู่ร่วมกันของสิ่งเหล่านี้ฮะในหลาย ๆ แง่มุมทั้งความเป็นอยู่ หรือว่าการนับถือศาสนาอาหารการกินวัฒนธรรมของชาวรวมถึงการที่คนหลายเชื้อชาติอยู่รวมกันในเมืองเมืองเดียวหรือถนนถนนเส้นเดียวกันเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเห็นร่องรอยอดีตจนถึงปัจจุบันวันแรกที่เรามาสิ่งแรกที่เราทำกันก็คือผมและคุณครูเนี่ยได้ขึ้นไปบน เค แอล Tower หรือว่า Menara เค แอล ซึ่งเป็นจุดที่จะบอกว่าสูงที่สุดที่จะเห็นทั้งเมืองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาก็ว่าได้แล้วอยู่ตรงกลางใจกลางเมือง
As you know, uh, K L Tower is the seventh tallest telecommunication tower in the world. K L Tower, we uh, overall we take a concept of Islamic concept actually. Uh, while you can see above you. Uh, so this is a special decoration of Islamic architecture from Esfahan, Iran. This is what we call it Muqarnas. Okay. Okay, the big one is symbolized seven layers of heaven or life of light in the middle.
อืม
Uh, if Islamic, Islamic belief, yes, it's Islamic belief is light of life in the middle.
อืม อ่า
Ah, yes.
ตึกแฝดนะ Twin Tower
Mm-hmm. This twin tower.
It's the
Uh,
Petronas
highlight.
yes, actually it's different eh, with uh, this tower because this tower is a telecommunication tower, but that one is a commercial center.
อืม อืม
Uh, so we have office and shopping mall inside there.
How height of this tower?
Okay, this tower is uh, actually we not counted by stories, we count by meters.
Mm-hmm.
So we are four hundred twenty-one meters.
Yes, how many meters? Four hundred twenty-one.
Yes, from ground level.
Mm-hmm.
But if counted from sea level,
Mm-hmm.
five hundred fifteen meters.
Five hundred fifteen.
Five, yes,
Five one five.
five one five meters.
What about that one? How many stories? Uh,
Because this is
Twin Towers.
uh, eighty-eight.
Eighty-eight.
eighty-eight, yes.
Eighty-eight.
ตัวผมเองก็เห็นสถาปัตยกรรมหรือเห็นตึกอาคารในในรูปแบบต่างๆ ทั้งสูงทั้งต่ำเนี่ย ทั่วทั้งบริเวณ แล้วก็จะเห็นว่ากลุ่มอาคารตรงไหนเป็นอาคารทางศาสนาเป็นเป็นมัสยิดของเขา แล้วจากมุมนั้นก็ทำให้เรารู้ว่าเราจะพุ่งตรงไปตรงไหนเพื่อไปเรียนรู้แล้วก็ลองเดินทาง เพื่อจะได้หาค้นหาของความต่างวัฒนธรรมที่รวมอยู่ในกัวลาลัมเปอร์ เราเห็นหลายอย่างที่น่าสนใจนอกเหนือจากความหลากหลายของเชื้อชาติ เราเห็นการอยู่ร่วมกันของธรรมชาติและตึก อาคารที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วก็ค่อนข้างแปลกใจมากเพราะมองลงไปจะเห็นความเขียวของต้นไม้ ที่เป็นผืนใหญ่ แล้วก็มีหลายจุดในในกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งจะบอกว่าอยู่กลางเมืองหลวงเลยก็พูดอย่างนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นสภาพของป่าธรรมชาติจริง ๆ ที่อยู่ใจกลางเมือง อันนี้ยิ่งทำให้เราค่อนข้างจะอยากจะเรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มเติม คุณครูก็ดูสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษเหมือนกัน ตรงนี้คืออะไรครับคุณเดวิด
ที่นี่ก็คือที่ป่าไม้
ฮะ
Reserve Forest อ่ะ
เป็นนโยบายของรัฐบาล
ใช่นโยบายของเรารัฐบาลนะครับ
เป็นความตั้งใจเลยที่จะทำไว้ใช่ไหม
ตั้งใจเราจะต้องรักษาธรรมชาติให้ดี
อืม
เพราะว่าป่าไม้ป่าไม้นะ
ครับ อืม
ยิ่งมายิ่งน้อย
ใช่ใช่
อืม
อยู่ในเมืองไม่มีแล้ว
แล้ว แล้วก็ทำไว้เป็นป่าเลย
<laughs> ที่เราเราจะเห็นอยู่ที่นี่เลย
เป็นป่าเลยใช่ไหมฮะ
เป็นป่าแล้วครับ
ป่าจริง
อันนี้มันตั้งมานานเท่าไหร่ละคะเนี่ย
ครับผม อันนี้ก็มีร้อยกว่าปีก็แค่นี้
ๆ อันนี้
โอ้
อ่า
มาก่อน tower
มาก่อน tower ใช่ถูกต้องถูกต้อง
นี่คือเดิมเดิมของดั้งเดิมเป็นร้อยเป็นร้อยปี
แสดงว่าต้นไม้ที่เราเห็นตรงนั้นน่ะก็คือหนึ่งในจำนวนที่เป็น
อ่า ใช่
ใช่
สมาชิกหนึ่ง
ใช่ใช่
ฮะ
ของป่านะนะ
ที่มองลงมาตรงที่อยู่ใกล้ๆกับ tower
เออใช่
โอ้โหนี่ป่าจริงๆนะครับ
นี่ได้ยินเสียงจักจั่นด้วยนะ
สบายสบายอากาศก็ดีแล้วครับ
<laughs>
นี่ถ้ามาอยู่อย่างเงี้ยไม่คิดว่าเราอยู่ในเมืองหลวงนะคะเนี่ย
อ่าไม่ได้อยู่ในเมืองอยู่อยู่
อืม
เออ
ฮะ
นอกบ้านนะ
ใช่
จากเมื่อกี้ร้อนๆนะเดินเข้ามาเริ่มเย็น
เริ่มจะ
อ่าที่นี่ก็เย็น
อ่าเริ่มจะชื้นๆ
เย็น
สบาย
แล้วเนี่ยก็สังเกตจากพื้นสิคะมันยังมีมาตะไคร่น้ำเขียวๆนะแสดงว่ามันชื้น
เลย ฮะ ตะไคร่ใช่ครับ อืม นี่ที่ที่สงสัยและแปลกใจคือ ทำไมรัฐบาลถึงถึงอยากเก็บอะไรแบบนี้ไว้ฮะคือพื้นที่ตรงนี้ยิ่งอยู่ในเมืองนะคงเป็นที่ที่คนอยากจะพัฒนา
ใช่อยู่เหมือนทองเลย
ใช่
เออแพงเหมือนทอง
ราคาแพงมากเลย
ใช่
ยิ่งกว่าทองอีก
ถ้าเอาไปปลูกคอนโดหรือศูนย์การค้ามันจะได้ราคานะ
อืม ครับ อ่า
อันนี้ก็ reserve ฟ้าก็เก็บไว้
ซึ่ง อืม
อืม
ครับ
ลูกๆหลานๆก็เห็นได้เลยถ้าถางไปแล้วไม่มีแล้ว
อ่า คือมีมี
ก็เราลงบนไม่มีป่าไม้แล้ว
มีคนคัดค้านความคิดแบบนี้ ไหม
ใช่
คืออยากอยากจะพัฒนาไปพัฒนาปลูก
อยากจะได้ที่
พัฒนาต่อพัฒนาต่อที่หลังลูกๆหลานๆก็ไม่เห็นป่าไม้อยู่ในเมืองแล้ว
นู่นนั่นนี่ดีกว่าเออ ฮะ แสดงแสดงว่ามีคนที่ที่คิดอย่างนี้ด้วย แล้วคน
ใช่ใช่
อยากเก็บไว้ด้วย สุดท้ายฝ่ายที่อยากจะคงไว้ให้เป็นป่าเนี่ย
ใช่
สามารถรักษาไว้ได้อย่างเงี้ยนะฮะ
เมื่อกี้คุณก็เห็น จะป้องกันต้นไม้หนึ่งต้นแค่นั้น
เออ
ใช่ใช้เงินตั้ง
ครับ
ใช้เงิน
เยอะ
โอ้ตั้งเยอะ
อืมสี่ล้านสาม
สี่สี่
ลงทุนเยอะ
แสน บาท
อืม
อันนี้ก็รัฐบาลตั้งใจเอาใจใส่เลย
อืมอืม
กัวลาลัมเปอร์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นพื้นราบแบบกรุงเทพเราเนี่ย
ครับ
ถนนเขามีทั้งลงพื้นราบขึ้นเนินสูงเนี่ย
อืมใช่ฮะ
คือคือจริงๆอ่ะมันก็ต้องคงจะเป็นป่ามาก่อนอ่ะแต่เขาเวลาเขาสร้างตึกหรืออะไรเขาก็ไม่ได้ทำลายส่วนที่
ครับ อืม
เกินความจำเป็นเลยเขาจะต้องใช้พื้นที่เฉพาะที่เขาสร้างตึกเท่านั้น
อืม ครับ
ส่วนอื่นเขาก็ยังคงอยู่ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยสังเกตว่าไม่ใช่เป็นต้นเล็กๆแล้วมันจะเป็นต้นใหญ่แสดงว่ามันปลูกมานานแล้ว
อืม ครับ ใช่ๆโดยเฉพาะต้นที่อยู่ข้างๆ เค แอล Tower ใช่ไหม
โอ้ ใหญ่มากเลย
ก็จะใช้เงินสี่ล้านสามแสนบาทเพื่อ่รักษาต้นไม้ต้นนั้น
ใช
เจลูตงทรีเนี่ยต้นเจลูตง
เขายอมเสียเงินมหาศาลเพื่อกะจะแลกต้นไม้ต้นเดียวเนี่ย
นะครับ แล้วผมอ่านที่ป้ายนะฮะข้อมูลนั้นก็บอกว่าเขาต้องย้ายจุดที่จะตั้ง
อืม
เค แอล Tower เนี่ยหมายถึงต้องมีการขยับนิดนึงเพื่อให้
อืม อืม
ยังรักษาต้นไม้ต้นนี้ได้ แล้วต้นไม้ต้นนี้เขาทำเหมือนกับเป็นกำแพงล้อมล้อมรอบเพื่อจะรักษาไม่ให้มันตาย
เพื่อจะรักษา ราก อื้อฮือนั่นไงเห็นไหมคะ
ให้รากให้ต้นยังอยู่ได้ แล้วก็อยู่ต้นตรงสวยงาม
ใช่ นั่นน่ะ แสดงถึงว่าเขายอมเสียเงินมหาศาลเพื่อกับ แลกกับธรรมชาติต้นไม้เพียงต้นเดียว
อืม ครับจริงๆถามว่าจะตัดต้นนั้นไปได้ไหมในการก่อสร้าง
อืม ความจริงครูว่ามันง่ายกับการย้ายที่สร้างตึกอีกนะ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ใช้เงินน้อยกว่าเยอะเลย
ใช่
เพียงแต่ว่าผมว่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่เนี่ยเรามาพูดถึงกัน
อืม
หรือว่าถ้าเป็นครูจะพาเด็กไปดูก็บอกนี่ไงความสำคัญทำไมเขาถึงเลือกที่จะใช้เงินเพื่อรักษาต้นไม้ต้นนี้
ใช่ ครูว่าเนี่ยมันเป็นการปลุกจิตสำนึกโดยแท้จริงเลย ให้เด็ก ๆ เนี่ยเห็นความสำคัญ
อืม ครับ
เพราะว่ามันจะยั่งยืนต่อไปถึงในรุ่น เมื่อวันรุ่นลูกรุ่นหลานของเขาเลย
ครับ
นะคะ นั่นน่ะ
เงินจำนวนเงินกับคุณค่าของต้นไม้หนึ่งต้นจริงๆมันเทียบกันไม่ได้นะ
ใช่ ไม่ได้
มันไม่มันไม่สามารถเอาอะไรมาเปรียบเทียบกันได้ว่าเงินเท่าไหร่ถึงจะซื้อต้นไม้ต้นนี้ได้หรือว่าต้นนี้จะสร้างคุณค่าให้ประเทศหรือคนกัวลาลัมเปอร์ได้เป็นเงินเท่าไหร่ใช่ไหม่ฮะเพียงแต่มันอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้จะสอนอะไรให้กับคนของที่นี่ได้
ใช่ ใช่ใช่ ใช ใช่ ใช่ ถูกต้องเลย
เด็กๆเข้ามาทำอะไรกันครับ
เด็กๆที่มาจากโรงเรียนนะครับคุณครูพามา
อ่า Hi hello
嗨，你
Excuse
Hi
好，
me.
等一下，等一下，
นี่ฮาวนี่ฮาว เราเราคุยเขานิดนึงนะฮะเขา
啊，คุยกันนิดนึง
อ่า
他要跟你们谈谈，可以吗？
可以。
可以，ได้
อ๋อเรียกพูดภาษาจีนจีนกลาง
พูดภาษาจีนกลางแล้วครับ อ่าผมแปลได้ไม่มีปัญหา
อ่าอ่าอยากรู้ว่าวันนี้เขามาทำอะไรกันบ้างที่นี่ครับ
他问你们今天来做什么
来
来camping
แคมปิ้ง
อืม
camping ก็คือมาอยู่ที่นี่
นอนที่นี่คืนนึงเนี่ยเหรอ
พักที่นี่เลยเหรอ?
อ่านอน camping พักที่นี่นอน camping
เหรอแคมปิ้งแล้วเขาทำอะไรบ้างอู้นี่
อ้อ
เก็บรังผึ้งเลย
รังผึ้ง
น้ำผึ้ง
เออ
อืม
有有一种很很好玩的活动。
搭帐篷สั่งป้าป่าเปิดบ้านชั่วคราวนะนะใส่
เต็นท์เหรอฮะ
อ๋อ
แข่ง
เต็นท์นอน
ทำ
แข่ง
เต็นท์
เต็นท์
แข่งแข่ง
อ่าฮะ
แล้วกิจกรรมเนี่ยเกี่ยวกับธรรมชาติไหมคะ?
还有做什么？
好玩的游戏。
อ๋อ
给他们今晚在这里过夜吗？
อ๋อ
อืม
耶。
ขึ้นไปดู เคแอล Tower
啊，跟你อยู่ที่นี่เลย
คืนนี้อยู่นี่
อืม
ใช่
แล้วมีทำอะไรอื่นอีกกิจกรรมมีอะไรอีก
อ่าทำอยู่还有什么活动没有？
去森林，晚上还守夜那些。
晚上去森林。
晚上还要守夜จะเฝ้าเฝ้ากลางคืนจะต้องมีคนเฝ้าด้วย
อ๋อไหนคนไหนจะเฝ้าคนไหนไม่นอน
อ่า 谁谁要守夜谁不睡觉？
没有全
没每个人安排时间的。
轮流。
每个人呢要เป็นคิว
อ๋อผัดผัด
<laughs> เป็นคิว
เป็น
กันผัดเวร
ทางการนะครับ
security
แล้วแล้วหุงหาอาหารทำกับข้าวกินเองไหม
security
老师有带
เราซื้อ
老师。
老师带有东西过来，นี่เป็นคุณครูแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อสวัสดี
อ๋อ
นี่เป็นคุณครูถ้า因为泰国的电视台
ครับฮัลโหล
Yeah.
แล้วเขาเขาสอนเด็กเรื่อง เรื่องป่าให้รักป่าอะไรอย่างเงี้ย
啊，就是你带他进来这里啊。
给他们认识这个森林的环境咯。
คุณครูก็บอกว่าให้เด็กๆรู้จักที่ธรรมชาติรู้จักป่าไม้
อืม อืม
รักษาป่าไม้เราให้ดี แล้วรักษาธรรมชาติให้ดี
อ่า อ่า
อันนี้ก็คือ
ครับ
เป้าหมายที่โรงเรียนนะครับ
อืม
ยังมีอีกอย่างก็คือให้เด็กๆรู้จักที่ต้นหรือว่าหญ้าอยู่ที่นี่ใช้เป็นยาได้
อืม ก็ อ๋อ
อ่า ที่ไหนที่ไหนอ่า
Like a herb
herb herb
ใช่ไหม Like herb, yeah.
herb ใช้ได้ที่เป็นยาได้มาที่นี้รัฐบาลให้
สมุนไพรต่าง
ให้
ฟรี
ๆอ๋อ
ฟรีทุกอย่าง
ให้ฟรี
เหรอ
อ๋อ ไม่ต้องเสีย
ดูแล
ให้กินฟรีอยู่ฟรีไม่ต้องเสีย
ค่าใช้จ่าย
โอ้แสดงว่าเขาอยากให้เยาวชนเนี่ยการเลี้ยงป่า
ตังค์ อยากให้อยากให้เด็กๆของเรารู้จัก
ป่า
ป่า
แล้วรักป่า
แล้วรักษาป่าแล้วก็รักษาธรรมชาติ
เด็กๆชอบป่าไหมอยากถาม
你们喜欢森林吗？
喜欢。
呃ชอบครับผมบอกว่า
ทำไมทำไมเพราะอะไร
为什么喜欢？
เพราะอะไร
很好玩
เออ
สนุกก็บอกว่าสนุก
เออ สนุกยังไงฮะ
สนุกว่า为什么说很好玩呢？
ฮะ สนุกเพราะอะไร
可以认识很多植物、动物。
很很多植物、动物，那มีสัตว์มีมีปลา
接近大自然。
มีมีต้นไม้เยอะ
เออ
มีหญ้าเยอะผมว่า
เออ เอาไม่เบื่อแล้วมันมีแต่ต้นไม้เขียวๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรเล่นนะ
ใช่
你们说看到青青的没有 computer 没有什么好玩，说你们不会厌倦咩？
ไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มี ของเล่นไม่มีอะไร
不会。
อ่าไม่ครับผมบอกว่า
เหรอ
ตอนแรกครูก็คิดว่าการพาเด็กมาแคมปิ้งเนี่ยเหมือนกับเป็นพักแรมค่ายลูกเสือแบบบ้านเรา
อืม อืม
แต่เปล่าเลยอ่ะเขามาทำกิจกรรมเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของต้นไม้โดยเฉพาะนะคะ
อืม ที่แรกผมยังคิดว่าครูแค่พามาดูดูเสร็จอ่ะวันนี้มาเที่ยวในเมืองขึ้น
อืม เหมือนเป็นทัศนศึกษา day camp อืมอืม
เค แอล Tower มาป่าแล้วก็กลับ ปรากฏว่าเข้ามาค้างด้วย
นั่นน่ะสิ
นอน แล้วสอนให้เด็กรู้จักป่าใช้ชีวิตในป่าใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ แล้วเด็กๆก็บอกอีกบอกว่าไม่เบื่อไม่ลำบาก
เออ
ถึงจะเหนื่อยความร้อนไม่ได้อยู่สุขสบายก็ชอบใจเนี่ย
ครับผมว่าเป็นเป็นวิธีการที่น่าสนใจที่เขา
อืม
ปลูกฝังเด็กโดยไม่ต้องไม่ใช่แค่สอนอย่างเดียวบอกป่าสำคัญนะต้องรักษาป่าแต่เด็กไม่เคยรู้จักป่าไม่เคยเข้าป่าเลยนะ
ใช่ ใช่ การปฏิบัติจริงแล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยประสบการณ์ด้วยตัวเองมันจะประทับใจไม่มีวันลืมเลยนะคุณแอน
อืม ครับ เด็กเด็กที่ครูสอนประมาณที่เราเจอไหม
น่ะค่ะได้ประมาณปสี่ถึงปหกเนี่ยประมาณนี้แหละค่ะประมาณใกล้เคียงกัน
วัยใกล้เคียง เออฮะ แล้วแล้วครูสังเกตแววตาของเด็กเวลาตอบมาคือผมเป็นคนชอบดูแววตาเวลาเขาตอบ
ใช่ถูกต้องเลย
คือถ้าเขาสนใจจริงรักจริงหรืออ่า
ตาเขาจะเป็นประกายเลยนะคะนั่นน่ะ
เห็นไหมฮะ
เห็นค่ะ
นะ
แล้วเขาก็ตอบคำถามเราด้วยความชื่นชมเลยแบบว่าเต็มใจตอบแล้วก็ตอบอย่างแบบ
ครับ อืม
อยากจะพูดออกมาจริงๆเราเรารู้เลยว่าแววตาเนี่ยมันมันออกมาจากใจจริงๆ
ครับ ครับ สิ่งสำคัญต่อมาถ้าเราจะเรียนรู้เมืองเมืองหนึ่งรวมถึงประวัติความเป็นมาที่ที่ผมจะต้องไปก็คือพิพิธภัณฑ์หรือแกลเลอรี่ที่มีอยู่แทบทุกเมืองครับ และที่นี่ก็คือ เค แอล City Gallery
We need to tell tourists why Kuala Lumpur is starting up.
อืม
So it will start with a very brief, like in uh, eighteen fifty-seven, because of the tin mine.
อ่าฮะ
So
Tin mining.
yes, because Kuala Lumpur exists basically is because of the tin mine.
อืม
So one was when you talk about tin mine, so definitely we have, so this called Mister Yap Ah Loy, which he plays the role as the Kapitan. Kapitan in those days actually it really means chief, but it's also in, on the other hand, it means something like nowadays you call police. You know, in charge of everything, so and so, get everything in order.
Control.
Because when you talk about uh, mi- mining and then people will come in and involve, you know, uh, business, and then the, what do you call that? The environment will be, you know, keep it safe, right? Because of at that time, mining comes up. So we have this uh, British resident, Sir Frank Swettenham. He is the first one who developed the city plan.
กว่าเขาจะมาเป็นประเทศได้ทุกวันเนี่ย
ครับ
เขามีความสืบทอดทางมรดกทางวัฒนธรรมการก่อตั้งมายังไงนะคะ
อืม ครับ สร้างเมืองมายังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ
ใช่ถูกต้องนะคะมันมันทำให้เห็นว่าเขายิ่งใหญ่มาได้ทุกวันเนี่ยกว่าเขาจะบากบั่นมาได้มันผ่านอะไรมาบ้าง
อืม ครับ กว่าจะเอกราชด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็แต่ละเชื้อชาติเข้ามา มาเลอยู่ก่อน จีนเข้ามาค้าขาย
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็อินเดียมา มีอังกฤษมาครอบครองอยู่ช่วงเวลาหนึ่งประกาศอิสรภาพ What's the reason that uh, they choose Kuala Lumpur as the capital?
Because at that time, as I was saying in nineteen, uh, uh, sorry, in eighteen fifty-seven,
Yes.
mining in Kuala Lumpur was fantastic. They get a lot of uh, tin. So because they want to make their, what do you call it, administration, their work easier, smoother. So that's why they've chosen Kuala Lumpur.
ที่ เค แอล City Gallery นอกจากจะได้รู้ประวัติความเป็นมาของกรุงกัวลาลัมเปอร์แล้ว เรายังได้เห็นภาพรวมของสถาปัตยกรรม บริเวณใจกลางเมืองหลวง จุดสำคัญต่างๆ รวมถึงมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมและคุณครูได้รับความรู้เพิ่มเติมครับ Most of it is like uh, Islamic architecture.
We have some Muslim style, Indian style.
Yeah.
You know, it's a mixture of it.
Yeah, it's mixed.
Yeah.
But that feels of uh, English style.
When they talk about the God, the religion, it will be the church, there's a church, there's a Mary church.
Mm-hmm. Uh-huh.
When you talk about the king, it will be the, it will represent the uh, Bangunan Abdul Samad.
Which one? That one?
Yes.
Oh, when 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 you point something, you have to use the the thumb.
In a way, manners.
Yeah.
It's manner.
Yeah, yeah. Because
You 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 you
Not
we do we why we do not point this because the
want point by I see.
unpolite.
three finger is pointing back.
อ่า
So it's rather we close all of it in this point.
อ๋อ
Yeah, better.
โอ้นี่เขาอันนี้เราต้องเรียนรู้เหมือนกันนะครับไปชี้อะไรเมื่อกี้เขาใช้นิ้วโป้งเขาชี้อย่าใช้นิ้วชี้ชี้มันมันไม่สุภาพ
Unpolite.
ที่ เมื่อเรารู้ถึงประวัติความเป็นมาของกรุงกัวลาลัมเปอร์แล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือการเดินครับ แต่เป็นการเดินเพื่อชมความเป็นอยู่ของผู้คน สถาปัตยกรรมในย่านชุมชนต่างๆ เราได้พบกับคุณเอริน่าซึ่งเป็นไกด์อาสานำเที่ยวแบบ Heritage Walk เราเลยขอติดสอยห้อยตามไปด้วยครับ
Ladies and gentlemen, so this is what you've seen right now. Until today, two thousand twelve, this area are still being preserved quite well. And the name, they never change. So the original name was Old Market Square. So now this is to give you an idea, the original wet market. In the eighteen sixty, it started here. Can you see there's a clock tower? Just in front of that clock tower, okay? But during that time, all the buildings are made by wood. Okay, they're made by wood and covered by the leaf. So in the eighteen seventy-one, there was, in between eighteen sixty to eighteen seventy-one, there was a civil war. Why? Because they used to be a tin miners. So these tin miners came, so they start make up the shelter. So surrounding this area, you have many, many tin minings. Okay, so what happened? In the eighteen seventy-one, this period of time, they were fighting one another because of power, okay? And all these who controlling, actually the royal family. So those days, this area was belongs to Selangor. So today, Selangor is a state, right? But those days, it's an empire itself. Now, in front of you, this building is called the Masjid Jamek, the Jamek Mosque. And I would say this design, we call it the Moorish and Mughal building. It's a combination. Because those days when British came, before they arrived here, they was in India, they were in Morocco, okay, in the north of Africa. So that's the reason if you see the dome shape, you see the top dome shape, ah, that's what we call the Moorish style. So if you go to like Taj Mahal, that's where you see that, right? Uh, Mughal, uh, the Mughal style. And when you see this uh, in the, um, what do you call the um, corridor, mm-hmm. and you see the arch shapes like this, uh, that is the Moorish style. That is the Moroccan. Ah, Moroccan. So on top, the dome mm-hmm. is the Mughal. Mm-hmm. So you see the platform there, like the arch shapes, uh, that is the Moorish style.
การเดินของคุณเอลิน่าทำให้เราได้เข้าใจวัฒนธรรมของทั้งสามเชื้อชาติ ได้เห็นความเป็นอยู่ อาชีพ ศาสนสถาน สถาปัตยกรรมของทุกเชื้อชาติครับ
Can you see this building on top of it?
Yeah.
Yeah.
There's a bell. Anybody can tell me why there's a bell? Why they build a bell on top?
Sell sell a bell.
They sell the bell.
<laughs> It's a bell shop.
<laughs> Okay. Okay, okay, okay.
<laughs>
You see, when the bell ring, huh? When the bell ring, dong, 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 right?
Yeah.
Uh-huh.
Yeah.
So in Chinese pronunciation, dong is actually pond.
Pawn shop. When you don't have money,
อ่าฮะ
you go to the shop and give away your jewelry and take the money out.
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
Pawn shop.
อ๋อ
So those days, the Chinese, they cannot read.
อ่า
อ่า ฮะ
You see, they don't go to school.
อ๋อฮะฮะฮะ yeah
Yeah,
So you, you write the Chinese calligraphy, they don't understand.
look yes look at the sign
So when they look at the sign, they know, oh, this is the pawn shop.
yeah
<laughs>
oh it's a great wisdom <laughs>
Okay, that's how they are.
I see, I
yes
<laughs> Okay?
see.
If you understand the Chinese culture, those days, they are all from the southern China. So when they came, they feel protected. They feel, wow, blessing. So they start make temple. And this temple is very, very different. And you cannot find in anywhere because the Sin Se Sia. Remember I mentioned to you about Kapitan Yap Aloy? The guy, the leader of the Team Miners group. When he, before he became Kapitan, he actually was given the title by his master. So because of Sin Sia, he got his glory, he got his blessing. And Sei Sia is like a great brother. During the Civic War, Sei Sia helped him through all the war. But when they enjoyed the glory, unfortunately, Sei Sia died because of the sickness. So he wanted to show his gratitude, these two important men. So he started with a small little tiny shelter. You know, Chinese, we believe in praying to our ancestor. So he have a simple altarship. And I want to highlight this is a Malaysian heritage. Why? Because all the deities are came from China. But these two men, they die in this piece of land and become a deity and being worshipping until today. So this is the big difference from other temple.
ผมค่อนข้างประทับใจเอริน่าที่พาเราเดินเที่ยวเนี่ย เพราะผมว่าข้อมูลที่เขาให้เรา จุดนี้ในอดีตเคยเป็นอะไรและก็ตรงไหนใครเข้ามากี่ปี
อือฮึ
ชาตินี้จีนมาตรงนี้อินเดีย ตรงนี้เป็นชาวมาเลมา แล้วเดิมเขาเป็นยังไง ปัจจุบันเขาเป็นยังไง เขาทำธุรกิจกันแบบไหนอะไรยังไงถนนเส้นนี้เดิมเป็นยังไง
อือฮึ
คือเวลาเขาพูดผมพยายามหลับตานึกภาพว่าตรงนี้เคยเป็นหมู่บ้านนะไม่ว่าตอนนี้มันจะเป็นที่จอดรถเป็นตึกสูงหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือข้อมูลแบบนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญมากเลยฮะที่บางทีมันอาจจะยังไม่มีบันทึกเขียนไว้
อืม ใช่ใช่ใช่ อือฮึ อือฮึ
หรือเขาไปหามาจากไหนผมก็ถามเขาระหว่างเดินมาว่าเขาหาข้อมูลพวกนี้มาจากไหน
ใช่ อือฮึ
เขาบอกว่าหนึ่งการอ่านแน่นอนสองคือการลงไปคุยกับ
อืม
คนในที่อยู่ตรงนั้นท้องถิ่นตรงนั้นก็คือส่วนใหญ่เป็นคนคนคนแก่ใช่
ต้องคุยกับคนแก่ด้วยนะถึงจะรู้เพราะว่าคนรุ่นเราอาจจะไม่รู้อะไรลึก
ที่อยู่มานานสุด แต่ปัญหาคือคนแก่บางทีก็ลืมอาจจะเล่าได้ประมาณหนึ่งเขาต้องไปค้นต่อ
ๆอืมอือฮึ
แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดที่ได้สาม สามอย่างเนี่ย
เอามารวมกัน
ต้องตรวจสอบก่อนนะ
อ๋อ
สามอย่างก็ต้องตรวจสอบสามครั้งเขามี double check ใช่ไหมอันนี้เป็น triple check นะเช็คสามครั้งแล้วเขาก็มาสรุปรวมแล้วก็เหมือนกับรวมความทั้งหมดแล้วก็มาเล่าให้เราฟัง
อืม อืม อืมอืม อืม
แม้กระทั่งชื่อของกัวลาลัมเปอร์นะ
My question to you now, why the name of Kuala Lumpur is not being named as Kuala Klang or Kuala Gombak? Because if you read from the books, they always say the formations of Kuala Lumpur is in between the river, right? If you put the mosque in front of you as your target, on the left, that is Gombak River. And then here is Klang. From the right is Klang. So since this is an important river, everybody knows Klang Gombak. So Kuala is actually the river mouth. That is Kuala. Okay, so now today when you travel in Malaysia, when you see Kuala, you know you come to the river mouth. Then why is it named as Lumpur? But many explain, right? Many explain say muddy swamp because it's a muddy area. So that's why it translated become Lumpur. But my answer to you is a stream, a small tiny river stream. But unfortunately today, this river, due to the rapid developments, so it has been covered up. So it become underground. So nobody knows. But if you have a chance to look at some old map, eighteen forties map, when the British, they draw out, they highlighted which are the tin mining sites throughout the whole peninsula of Malaysia, you will see a Lumpur stream.
การเรียนรู้ในครั้งนี้ เราได้พยายามค้นหาและทำความรู้จักกับเมืองหลวงแห่งนี้ให้มากที่สุด เมื่อเวลาใกล้มาถึงของการรวมกลุ่มประเทศทั้ง สิบ ประเทศ สิ่งแรกๆที่เราจะต้องทำก็คือการยอมรับซึ่งกันและกัน เข้าใจกันในทุกๆด้าน และสุดท้ายนี้วิธีที่ผมและคุณครูใช้ได้ผลที่สุดก็คือ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม รับรองได้ผลแน่นอนครับ นี่ผมไม่เคยดูดทุเรียนข้างถนนแบบนี้มาก่อนเลย
เหมือนกัน ครั้งแรกเหมือนกัน แต่เราไม่เป็นไรเรามีเรามีเพื่อนร่วมวงการด้วย